ตัวเนี้ยแทบจะเป็นนางเอก หน้าอย่างเงี้ยคือสวยมาก มันไม่ได้ดีขนาดนั้นเพื่อนๆ อาจจะไม่ซื้อต่อ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเห็นวันนี้เนี่ยคิดใส่เสื้อสีขาวไข่ตุยๆแบบนี้นะครับ ผมดำหน้าขาวๆปากแดงๆ ก็ต้องมารีวิวอะไรที่มันออกแนวเกาหลีเกาหลีหน่อยใช่ไหม <laughs> มโนไปเองนะว่าอะไรอย่างนี้มันคือเกาหลี จริงๆแล้วอะครับวันนี้คิดจะมาทำมินิรีวิวสำหรับไอเทมต่างๆของ JUNG SAEM MOOL ที่คิดเคยใช้มานะ ขอออกตัวก่อนนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยคิดอะใช้จริงๆ แล้วพวก tester ทั้งหลายทั้งแหล่ที่เขาแจกมา คิดก็ใช้นะ ขอเอาอะไรที่มันใหญ่ๆ และใช้จริงๆมารีวิวก่อน แล้วไอ้พวกกระจิบกระจ๋อยอันเล็กๆที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวขอมารีวิวเพิ่มใน part ต่อๆไปนะครับ ไปดูกันเลยครับว่ามีตัวไหนและอะไรเป็นยังไงบ้าง ไปเริ่มกันเลย เอาละครับสำหรับตัวแรก JUNG SAEM MOOL Clean Start Detox Creamy Foam กลิ่นมันก็จะเป็นแบบว่า กลิ่นแปลกๆอ่ะเออกลิ่นแบบสปาเกาหลีหรอกลิ่นมันจะสะอาดสะอาดหอมๆนะครับ แล้วเนื้อโฟมมันจะแบบนุ่มอ่ะคือล้างบนหน้าแล้วรู้สึกนุ่ม คิดจะเอามาใช้ล้างก่อนใช้ตัวล้างอีกตัวหนึ่งนะ เพราะปกติคิดอ่ะเป็นคนที่ double cleanse ก็คือล้างหน้าสองรอบ ใช้แล้วสิวไม่ขึ้น แล้วก็เวลาที่เราล้างด้วยตัวเนี้ยไอ้ Detox Creamy Foam เนี่ย นอกจากมันจะช่วยทำความสะอาดแล้วอ่ะ มันยังไม่ทำให้ balance บนผิวหน้าของเราอ่ะมันเสียเนาะ ถ้าเราล้างหน้าไปจนหน้าแห้งมากๆ แล้วถ้าเราเป็นคนผิวมันเนี้ย หน้ามันจะยิ่งผลักน้ำมันออกมานะครับ แต่ตัวเนี้ยมันแบบว่าโอเคเลยแหละ Detox ผิว อ้าวเรามาต่อกับตัวที่สองกันเลยดีกว่า เรายังอยู่ในหมวดแบบว่าบำรุงบำรุงหน่อยละกันเนาะซึ่งตัวนี้ครับเป็นอุปกรณ์ในการช่วยในการบำรุงผิวหน้า ไม่ใช่ครีมหรือผลิตภัณฑ์ที่ลงกับใบหน้าโดยตรงนะครับ ตัวนั้นก็คือ Clean Start Cleansing Dual Cotton นะครับสำลีแหละเออ <laughs> สำลี JUNG SAEM MOOL นะครับ ปกติถ้าเราซื้อโฟมมาเนี่ย ข้างๆมันจะชอบแบบแถมกล่องนี้มาด้วย แล้วแบบเออเป็นสำลีข้างใน แต่คิดอะชอบสำลีมันมากเลยนะสำลีของเขาอะครับจะมีสองด้าน มันใช้ได้สองด้าน มันจะเป็นด้านตะข่ายด้านนึง แล้วก็ด้านที่เป็นแบบเรียงเรียงด้านนึง ปกติถ้าสำลีมันเป็นสองด้านอย่างเงี้ยครับ เราจะต้องใช้ด้านที่มีความหยาบก่อนครั้งแรกนะครับ สมมุติเราเทลงไป เราปาดโทนเนอร์ด้วยด้านที่หยาบ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ปาดด้วยด้านที่แบบเรียบ มันจะช่วยทำให้มีความ scrub แล้วก็แบบว่าเออบำรุงผิวไปในตัวเหมือนแบบขัดแล้วก็บำรุงอะไรอย่างเงี้ย เอาละครับ เรามาต่อกับตัวต่อไปเลย ตัวเนี้ยแทบจะเป็นนางเอกของ JUNG SAEM MOOL เลยก็ว่าได้นะครับ นั่นคือ JUNG SAEM MOOL Essential Moon Cream Brightening นะครับ จริงๆนะครับ ตัวนี้ตอนที่เขาออกมาเนี่ย มันจะเป็นแค่ Essential Moon Cream เฉยๆ โดยตอนหลังมาเนี่ย ผลิตแบบว่าลายเพิ่มขึ้นมาเป็น line Light แล้วก็ Brightening นะครับ เพิ่มมาจากแค่ครีมเฉยๆ ซึ่งคิดอ่ะ รู้สึกว่าตอนแรกชั่งใจว่า เฮ้ย เราจะซื้อ Light หรือเราจะซื้อ Brightening ดี เพราะว่า Moon Cream เฉยๆอ่ะ คิดลองมาแล้ว แล้วรู้สึกว่า แต่งหน้ามันสวยก็จริงอ่ะ แต่มันไม่ค่อยเหมาะกับผิวเราเท่าไหร่ มันรู้สึกหนัก มันรู้สึกแน่น มันรู้สึกเยิ้มนะครับ ก็เลยชั่งใจอยู่ว่าจะซื้อสูตร Light ดีไหม เพราะว่าแบบ เราก็เป็นคนผิวแห้งขาดน้ำแต่หน้าก็มันอยู่ดี แล้วมันจะได้แบบไม่หนักมาก หรือเราจะซื้อสูตร brightening ดี ตัดสินใจอยู่สักพักหนึ่งครับ จนสุดท้ายครับไปเจอเหมือนโพสต์ใน Facebook ของเพจ JUNG SAEM MOOL ประเทศไทยนี่แหละ แล้วเหมือนเขาแนะนำให้ใช้ตัวเนี้ยกับตัว cushion tone up เราก็เลยตัดสินใจว่าเออ มันก็น่าสนใจดีนะ เพราะว่าตอนนี้ต้องใส่มาร์กบ่อย แล้วเขาเคลมมาว่าใช้สองตัวนี้แล้วมันเป็นเทคนิคทำให้แบบว่าเครื่องสำอางไม่ติดไม่ติดมาร์กหน้าของเราอะไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจเอาเอา brightening แล้วกัน หน้าจะได้ขาวด้วย เราบำรุงทาตอนกลางคืนก็ได้ตอนกลางวันก็ได้นะครับ ใช้มานะครับก็รู้สึกว่าโอเคเลยนะ แต่เนื้อครีมอ่ะมันจะมีความหนืดนิดนึงตามสไตล์ของเขาเลยแหละตามสไตล์ Moon Cream แต่แบบ ผ่องขึ้นไหมผ่องขึ้นแต่ไม่ได้ผ่องขึ้นแบบทาปุ๊บขาววอกหรือว่าแบบทาปุ๊บแล้วแบบโอ้โหขาวเห็นผลชัดขนาดนั้น เพราะจริงๆแล้วครับ tone up ครีมอ่ะมันก็จะช่วยทำให้หน้าเรากระจ่างใสขึ้นมานิดนึง แต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็จะแบบ ไม่ใช่เครื่องสำอางอยู่ดีอ่ะเออมันไม่ใช่รองพื้นหรืออะไรอยู่ดี แต่ถ้าใช้ตัวเนี้ยกับผลิตภัณฑ์ของ JUNG SAEM MOOL นะ มันมันกริบอะหน้ามันจะเงาสวย glass skin ตามสไตล์เขาเลยก็คือต้องยกให้เขาจริงๆสำหรับเรื่อง glass skin นะครับ สำหรับตัวต่อไปนะครับที่คิดได้มาเนี่ยก็คือตัวนี้เอามารีวิวใช้ไปแทบจะหมดแล้ว JUNG SAEM MOOL Essential Enrich Mask มันจะช่วยในส่วนของพวกผิวขาวกระจ่างใสนะครับ แล้วก็ทำให้ริ้วรอยของเราเนี่ยมันลดลง ตัวนี้เนี่ยนะ ก็คือแผ่นมาร์คธรรมดาเลยแหละ เออ จริงๆมันเป็นแผ่นมาร์คธรรมดาที่เนื้อมาร์คอะครับ น่าจะทำมาจากเยื่ออะไรที่มันค่อนข้างนิ่มหน่อย ถ้าเพื่อนๆสังเกตมาร์คของเราเนี่ย มาร์คแปะหน้าเนี่ย มันจะมีเนื้อเยลลี่บ้าง เนื้อผ้าฝ้ายบ้าง นู่นนี่นั่น เวลาที่เรา โบกลงไปบนหน้า รอสักพักหนึ่งแกะออกมาเนี่ย มันก็จะให้ความชุ่มชื่นขั้นสุดอะตามสไตล์เขาเลยแหละ ชุ่มชื่น ถามว่าขาวขึ้นไหม มันก็เรียกว่าถ้าใช้ควบคู่กับผลิตภัณฑ์ต่างๆ บำรุงให้ดีนะครับทำสิบ skincare step อะไรอย่างเงี้ยตามที่คิดชอบทำอ่ะ ก็จะรู้สึกว่า มัน work นะค่อยๆขาวขึ้นเนื้อมาสนิ่มนะครับ แล้วก็ไม่ทำให้แพ้ แต่คิดขอแนะนำนะสำหรับพวก whitening เนี่ย บางทีถ้าเราเป็นสิวผดนู่นนี่นั่น whitening วิตซีหรืออะไรทั้งหลายทั้งแหล่ครับ ควรงดใช้นะ เพราะว่ายิ่งเราแบบว่ามีสิวอักเสบนิดๆหรืออะไรอย่างเงี้ย บางทีสารวิตซีหรือว่าพวกสารที่ทำให้ขาวที่อยู่ในพวกมาร์กอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้ผิวของเราอ่ะมันเห่อขึ้นมาได้อีกนะ แล้วครับสำหรับหมวดต่อๆไปเนี่ยเราก็จะเข้าสู่แบบว่าผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นอะไรที่มัน makeup เข้ามาหน่อย ตัวแรกที่คิดจะเอามารีวิวนะครับ นั่นก็คือตัวนี้ JUNG SAEM MOOL Essential Skin Nuder Long Wear Cushion นะครับ ตัวเนี้ยตอนที่คิดซื้อมันมีแค่ สาม สี ถ้าคิดจำไม่ผิดมีสี medium light แล้วก็ fair มั้งเออ คิดจะตัดสินใจซื้อสี light มานะครับอ่ะตรงกลางตรงกลางแล้วกันอะไรเงี้ย ปรากฏว่ามันก็ขาวใช้ได้ในระดับที่เออเรายังใช้ได้อยู่นะตัวเนี้ย ตอนที่ใช้ตัวนี้แรกๆนะครับ ด้วยความที่เราไม่ได้ดูวิธีหรือว่าศึกษาอย่างละเอียดว่ามันใช้ยังไงเราก็ใช้ตามใจเราเนาะแล้วก็แค่เปิดฝาใช้ตัวนี้แบบแตะแตะแตะแล้วก็โบกลงบนหน้าเลยทำให้ผลลัพธ์ตอนแรกที่คิดใช้ตัวเนี้ยรู้สึกว่ามันแย่มากมันแบบมันห่วยมากคือคือแบบโอ้โหนึกว่าจะดีเห็นเคลมมาว่าดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่สรุปพอเขาบอกว่ามันต้องใช้อย่างนั้นอย่างนี้เราก็เลยอ่ะใช้ตามแล้วกันเออมันดีกว่าตอนแรกแต่ มันไม่ได้ดีขนาดนั้นเพื่อนๆคือมันดีกว่าตอนแรกก็จริงแต่ไอตัว Long Wear เนี่ยขนาดเราเป็นคนหน้ามันนะ ใช้แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ได้คุมมันแต่มันก็ไม่ได้ให้สัมผัสที่วาวสวยอ่ะคือมันแบบถ้าสมมติว่าผิวเพื่อนๆนะครับมีรอยแตกมีแบบว่าริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยพอมันแห้งมันเกาะมันกลายเป็นแบบ cakey แล้วยิ้มทีก็คือตรงร่องอะไรอย่างเงี้ยครับเห็นเป็นแตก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 ลายงาหมดก็เลยคิดว่า โอ้ย cushion ตัวนี้แบบ Long Wear รุ่น Long Wear ดีแบบ ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่และสีมันก็ไม่ได้แบบเป๊ะขนาดนั้นนะสีมันน้อยแค่สามสีด้วยก็เลยตัดสินใจว่าโอเคถ้าหมดเซตนี้แล้วก็ อาจจะไม่ซื้อต่อ เอาละครับสำหรับผลิตภัณฑ์ชิ้นต่อไปที่คิดจะเอามารีวิวนะ packaging เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ cushion สามตัวก่อนหน้านี้นะแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ cushion นะครับ JUNG SAEM MOOL Skin Setting Tone Up Sun Cushion จริงแล้วมันก็คือครีมกันแดดครับเพื่อนๆมันคือครีมกันแดดที่ผสม Tone Up Tone Up คืออะไร Tone Up คือเหมือนครีมที่ช่วยปรับสภาพผิวของเราให้มันขาวสว่างใสขึ้น ทาลงไปบนหน้าแล้วหน้ามันจะกระจ่างขึ้นใสขึ้นแต่ไม่ใช่ว่าทาลงไปบนหน้าปุ๊บแล้วเห็นเป็นสีสีเห็นเป็น pigmented เหมือนพวก cushion นะครับไม่ใช่มันจะเหมือนแบบทำให้หน้าเราขาวกระจ่างใสขึ้นนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆซึ่งก่อนหน้านี้คิดเคยใช้ตัวนี้มาเหมือนกันแต่ว่าเป็นคอลเลกชันเก่าๆที่แบบว่าฝามันเป็น กากเพชรอะแววแวววับวับแล้ว Tone Up สองอันนั้นอะมันก็จะมีสีม่วงกับสีเขียวมั้งถ้าคิดจำไม่ผิดเจ้าตัว Tone Up ตัวนี้เนี่ยที่คิดซื้อมาเนี่ยหลังๆแล้วเอามาใช้ดูเนี่ยสีมันจะไม่ได้ออกเขียวหรือออกม่วงเหมือนเดิมแล้วนะครับสีมันจะเป็นแบบเนี้ย เป็นเหมือน เนื้อขาวๆหน่อยๆอ่ะจริงๆคือเหมือนครีมกันแดดเลยอ่ะถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกอ่ะคือเหมือนครีมกันแดดที่เนื้อมันจะมีความวาวนิดหนึ่งจริงแล้วเนี่ยคิดไปเจอแล้วตัดสินใจซื้อตัวนี้มาเพราะว่าคิดอะไปเจอในเพจว่าเขาแนะนำว่าให้ใช้ Moon Cream แล้วก็ใช้ตัวนี้คู่กันนะครับแค่นั้นก็พอแล้วแล้วก็ใส่หน้ากากมันจะไม่ติดแต่ด้วยความที่พอเราเอามาลองใช้จริงๆอะใช้ตัวนี้เสร็จขาวขึ้นวาววับเหลือเกินแล้วก็ใช้ตัวนี้พอมาใช้ตัวนี้ต่อ ก็ขาวขึ้นแล้วก็วาววับหน้ามันก็เลยว้าววาวไปอีกเออไม่ไหวอ่ะใช้สองตัวหน้ามีแต่ความวาวความขาวแต่รอยแดงก็เต็มไปหมดแล้วก็ไม่มีส่วนไหนที่ match อย่างสวยงามเลยแล้วก็เลยตัดสินใจว่าโอเคใช้สองตัวเนี้ยก็ดีแต่ว่าใช้เพียวๆแค่สองตัวคิดคิดไม่ไหวนะส่วนตัวคิดก็เลยบางจุดนะครับคิดก็จะเอา cushion เนี่ยมาแตะแตะแตะตรงรอยแดงเราแล้วก็ทาแป้งทับเท่านั้นเองเราก็จะได้ finish ที่แบบว่าโอเค JUNG SAEM MOOL Pore Lasting Finish Powder ซึ่ง มันแบบว่ามัน work มากจริงๆคิดเป็นคนที่ใช้แป้งฝุ่นเป็นประจำหรือไม่ก็แป้งฝุ่นอัดแข็งนะครับคิดเรารู้สึกว่าเนื้อมันแบบ ละเอียดจริงๆอ่ะมันละมุนมากคือตัวเนี้ย JUNG SAEM MOOL ตัวเนี้ยยิ่งถ้าใช้กับผลิตภัณฑ์ของเขาด้วยทั้งหมดนะครับมัน work มากก็คือเนื้อแป้งครับอนูละเอียดมากแล้วจริงๆอ่ะเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นตาข่ายอย่างนี้ใช่ไหมครับเราตบตบไอตัวพัฟของเขาหรือใช้แปรงอ่ะตบตบลงไปอ่ะก็คือได้เนื้อแป้งขึ้นมาเลยเราไม่ต้องแบบว่าจับอันนี้แล้วก็พลิกอีกด้านนึงแล้วก็พลิกกลับมาแล้วก็มาเขี่ยเขี่ยหรือเทองบนฝาอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือรู้สึกว่าใช้ง่ายใช้สะดวกนะครับให้ finish ที่สวยละเอียดนะครับคุมมันได้ดีเลยแหละตัวเนี้ย work มากชอบมากรักมาก ต่อไปเนี่ยก็คือตัวที่คิดใช้คู่กับแป้งฝุ่นตัวนี้นะครับก็คืออันนี้ Artist Brush Powder and Brush นะก็คือเราสามารถใช้แปรงตัวนี้มาทาแป้งได้ทาคู่กับแป้งฝุ่นหรือว่าเอามาทากับพวก brush on ได้นะเนื้อมันก็จะนิ่มๆนะครับคิดคิดว่ามันน่าจะเป็น synthetic นะก็คือใยสังเคราะห์นะครับไม่ใช่ขนสัตว์จริงๆนะใช้คู่กับตัวนี้ครับดีมากมันได้สัดส่วนที่พอดีอ่ะก็คือเหมือนเราแตะแตะเราแตะแตะลงไปแล้วไม่ต้องเคาะอ่ะคือแตะแตะลงไปแล้วก็แบบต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 รงส่วนที่เราคิดว่ามันจะใช้นี่ได้เลยอ่ะเออชอบด้วยความที่เขามีเหมือนแบบซองอย่างนี้มาให้ด้วยจริงๆไม่รู้เขาให้ทิ้งหรือเปล่าแต่คิดจะเก็บไว้เพราะว่าเผื่อว่าเดินทางไปไหนแล้วอยากจะพกแค่แปรงเดียวแล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไปแล้วก็ใส่กระเป๋าเดินทางได้เลยนะครับ ต่อไปเนี่ยก็คือ Essential Moon Micro Fixing Mist เคลมว่ามันเป็น three in one ก็คือ Boosting Mist แล้วก็ Fixer มันสามารถ boost ผิวของเรา และมันสามารถทาก่อนแต่งหน้าหลังแต่งหน้าได้นะครับ Finish ของมันเนี่ยก็จะคือเหมือนแบบเคลือบเคลือบน้ำใสๆ ยิ่งใช้กับผลิตภัณฑ์ทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวลอะไรเนี่ย ถ้าเราใช้ JUNG SAEM MOOL หมดเลย แล้วตบด้วยตัวนี้ก็คือ มันจะได้ finish ที่สวยมากเนี่ยแบบ หน้าอย่างเงี้ยคือสวยมากสวยมาก Finish ที่คิดอะพอใจคิดไม่รู้ว่าคนอื่นจะชอบหรือเปล่ากับความเงานิดๆมันนิดๆเหมือนหน้าเป็นหยดน้ำอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวคิดชอบนะครับก็เลยทำให้คิดอะชอบสเปรย์ตัวนี้ไปด้วย เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆกับการทำมินิรีวิว JUNG SAEM MOOL ในวันนี้หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะครับถ้าเพื่อนๆอยากให้รีวิวตัวไหนอย่างละเอียดเนี่ยก็ request กันมาได้นะครับเดี๋ยวคิดจะทำรีวิวอย่างละเอียดให้เลยสำหรับแบรนด์ JUNG SAEM MOOL นะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับคิดไปก่อนนะบ๊ายบาย